ล่าสุด สิบเก้า ตุลาคม หกสิบสี่ ฟังด่วนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอเงินเข้าเฮ้ รับเงินสดต้องรู้เช็คเลยได้เท่าไหร่สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับการเตรียมที่จะได้รับเงินกันอีกแล้วนะคะ เงินเข้าบัตรอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะได้รับเท่าไหร่ได้ทุกคนหรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะ ก็ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ติดนะคะสำหรับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ หลังจากที่หมดเขตไปแล้วนะคะ เมื่อเดือนก่อนนะคะ ก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้นะคะ ก็ได้รับเงินเดือนสุดท้ายกันไปแล้วนะคะ และล่าสุดนะคะ ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ก็ได้อนุมัตินะคะ จ่ายให้อีกหนึ่งปีนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ยังได้รับเงินสดกันอยู่อีกหนึ่งสิทธินะคะ สำหรับกลุ่มนี้เลยค่ะ กลุ่มที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็เตรียมรอกดเงินได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะสำหรับการขยายสิทธิเบี้ยผู้พิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาท ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ เบี้ยความพิการจากจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ก็เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งเงินในส่วนของเพิ่มเติมออกเข้ามานะคะ เงิน สองร้อย บาทนั้นนะคะ จะได้รับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ซึ่งต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยค่ะ สองร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ สามารถไปกดเงินออกมาใช้กันได้ค่ะ และสำหรับคอมเมนต์จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่สอบถามถึงเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั้นเมื่อไหร่นะคะ ณ ตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนออกมาค่ะ ก็ต้องให้ทางครม.นะคะ เสนอที่ครม.ก่อนนะคะ ถ้าทางกระทรวงการคลังมีข้อมูลที่ชัดเจนเมื่อไหร่แน่นอนทางช่องจะรีบมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ